วันนี้เราได้ Squishy Peach iBloom มานะคะ ก็ตื่นเต้นนะ นี่นะเป็นแพ็กเกจใหม่นะ แต่ตอนแกะแพ็กเกจขาดไปแล้วนะคะ ก็เลยทิ้งไปนะ <laughs> ก็อันนี้ซื้อเป็นสีชมพูมุกมาของ iBloom นี่เห็นลายเส้นเปล่า มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อะ เซ็งเป็ดเลยไม่เห็นอะ นี่มันไม่ค่อยเห็นนะ อยากจะให้เห็นนะ เห็นยังเห็นยัง นี่ นี่เห็นปะ นี่นะบลูม ก็มาดูความสโลว์กัน อันนี้ไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่ อันนี้จะแบบขึ้นเร็วนิดนึงนะ ตอนไปดูมันเหลือแพ็กเกจเก่าอันนึงเป็นสีทอง แล้วก็แพ็กเกจใหม่2อันเป็นสีชมพูกับสีทอง แต่อยากซื้อสีทองมาด้วย แต่แบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันไม่ นี่แพ็ค นี่ลายเส้นมันแจ่มนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย